สวัสดีครับผม พอกันยามแรงครับมื้อนี้ กับบ่าวเมืองศรี V สองครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาเบิงโอฬารครับนี่ ใส่เบ็ดครับนี่ ใส่เบ็ดยามแรงๆครับนี่อยู่ทงหน้าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอฬารได้เหยื่อยังเฮามื้อนี้ โอ้ ได้เหยื่อใส่เดือนครับพี่น้อง เดี๋ยว มื้อแรกเขาจะมายามเนาะมื้อแรกเนาะ เดี๋ยว มื้อแรกสิพาพี่น้องมาลุ้นกันเบิ่งครับนี่ ว่าโอฬารเฮาสิ โอเคบ่ครับนี่ ถ้าปกติแล้ว อันโอฬารใส่ฟังไหนนี่ใส่ใส่ฟังที่บ่
ฟังนี้แน่ฟังผุนแน่
หรือ บ่ทั้งสองฟังเล่นบ่เบ้ย โอฬารเฮาโชว์ฝีมือเลยครับมื้อนี้ ใส่ทั้งสองฟังเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ฝีมือขนาดได้ครับนี่เบ็ดกับเฮ็ดเองครับนี่ ผลิตเองเลยนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยว ใส่เดียนเพิ่นก็กลมาใหม่ๆเลยครับนี่ขุดมาใหม่ๆเลยว่าหันแม่นบ่ เอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงนะเดี๋ยวสิเป็น ฝีมือของโอฬารล่ะครับนี่ ถ้าปกติแล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ ว่างหันนี่บ่ทันมีน้ำเนี่ยครับช่วงหน้านี่ พอดีมาช่วงพายุเข้าวังหันนี่ เอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลย มองไหนก็เต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง แถวเขตอำเภอวังหินนี่ท่วมเลยครับ นี่ครับวิธีปักเบ็ดของโอฬารครับนี่ อัน เขาตามใส่เหยื่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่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 ครับพี่น้อง วิธี โอฬารเพิ่นปักอ๋อเพิ่นโอ้เพิ่นเกี่ยวจังซี่เลยตัวนี้ โอ้ยเบ็ดก้นปองอย่างดีตัวครับนี่ ถ้า ถ้าถ้าเบ็ดข้างผู้เฒ่านะมันอยากนี่ ยากมันมันยากในจักหน่อยเนาะ
ว่ามันโกง มัน
มันนั่น มันมันสู่เบ็ดข้างอันเบ็ดเบ็ดก้นปองบ่ได้เนาะ ถ้าเบ็ดข้างผู้เฒ่าน่ะผมว่ามันอยาก เวลาเฮายากน่ะมันยากครับพี่น้อง เวลาเฮาเอาเสือกเฮามายากน่ะมันยาก เพราะว่ามันถ้าเฮ็ดบ่เป็นหรือว่าบ่นี่มันอยาก มันหลุดเลยเด้เนาะ มันหลุดเลยเด้ครับ แต่ว่า ถ้าเบ็ดก้นปองนี่สิยากง่ายครับ โอลานได้อันเอาอันสนเสือกอัน แย่เข้าหูมันบ่ บ่ได้แย่มันบ่ คันถ้าปกติแล้วต้องแย่เข้าหูมันครับ อุ้ยเบิ่งทีละครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ฮะ เอาเลยพอแล้วพอ อุ้ยเดี๋ยวมาลองดูกันมาครับพี่น้อง โอลานบอกว่าปลากินไปแล้วครับพี่น้อง อู้ ปลายังน้อนี่เนาะ ขนาดใส่มาพันพ่อสี่ห้าเก้าอยู่ครับนี่ นี่ถ้าปกติอยู่ อยู่ฟังที่ว่าของพ่อใหญ่นายเรายืนเห็นบ่ครับน่ะ อุ้ยปลาหลายเหี้ยนะครับพี่น้องนี่ ปลามันสวมมาแต่นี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 ่มันสิมีหนองสระครับอยู่นี่ มันจะเป็นหนองสระพอดี พายุมากครับบ่หันนี่ ปลามันหล่นออกมาเลยครับนี่ หล่นออกมาเต็มทงนี่ล่ะนี่ บด มีเบิดทุกปลาครับนี่ปลาคอปลานิ่นปลาหยังก็มีเบิดครับนี่ นี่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  หล่นออกมาเลยครับนี่
ยังร้าน
น้ำท่วมยางคักเลยนี่
เวลาใส่เบ็ดอย่าให้ปลาไหลเกี่ยวเอียนเด้อ
ว้า
โอ้นั่นปลาไหลเกี่ยวเขา
โอ้ปลาไหลเกี่ยวเข่าว่าสัน ปลาไหลเกี่ยวเอียนว่าสันแนวใดเนาะบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ละหน้าเขาที่ว่าพญานายแดมันออกเราวานเขาย่างเร็วๆที่ เห็นตามคลิปมันเนาะถ้าไปเมืองคลิปบ่าวเมืองศรีสิเห็นตลอดครับผม
แม่นครับบองนี้ ใส่มันหน้าได้ครับนี่ ใส่มันหน้า แต่ว่า จากมันหน้ากลายเป็นเข่าครับนี่ พออันอันพอยังไงถ้าปกตินี่ผู้เหลือใส่ ใส่มันเบิดได้ครับนี่บ บริเวณนี่ใส่พูนพูนละ เนี่ยไปพูนละหอดหอดปลาพูนละครับพี่น้องพูน
นี่บ่าวเมืองศรีมาพี่บ่าวเมืองศรี v สองมาพี่สิออกยังกับฟัง
ว่า
พญานายสิโมฟังมาพี่
หมูยังเนาะครับบัดนี้
พญานายสิโมยังไงฟัง แดงสมาร์ทลูกคอน
โอ้ย
<laughs> มวนมวนกันยามแรงนะครับนะ
คลิปนี้พามาใส่เบ็ดนะครับนี่
อันบ่ว่าแต่ตั้งหัวไหลไปหน้าไปยังพญานายยังปลูกมันไว้ยังสินี่ นี่ พี่มักปลูกมันปลูกมีหอต้นแค่กินได้ครับนี่ยามพอมานาเขาก็สิได้
ต้นแค่นี่ปลูกเอาบ่ครับนี่
ปลูกเอาครับผมต้นเดียวกินสามปีสี่ปีแล้วนี่
โอ้ยปลูกเอาว่าซั่นครับ ปลูกเทื่อเดียวได้กินมาสิบปียี่สิบปีครับพี่น้อง
อัน ไปยังพญานาคจะมาปลูกมันบ่ ยามเฮาบ่มีเงินมาเฮาก็พอได้ใส่อยู่เด้ครับ พอได้ใส่
พอได้แก่อยู่ว่าที่
แม่นบ่แต่อยู่นี่ได้นี่ อยู่บ้านอยู่งาน คันได้เมืองคลิปสิฮู้ว่าเป็นหยังพญาจะมักมันยามจังซี่คันลองแล้วอุ้ยมันกระตุ้น นี่นี่นี่มึงหนูมันกินยา
ป๊าด จากจากว่าน้ำบ่มี เต็มปลอเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่โอ้สุดยอดเฮียเว้ยพายุมาเธอเดียวน้ำปลาไหลหลากเลย
พอได้เก็บได้กำอยู่ครับมันพอได้ใส่พอได้ซอย เสียบเสียบเต็มทิมทุ่มปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ดอก
บุ้ย บ่แม่นเอามาเสียไปเป็นปีแล้วบ่นี่
ก็เก็บมันหน้ากันยันไว้ก็ทิมทิมทุ่มทุ่มไปมันก็เกิด
อือ
เกิดบัดนี้ก็เป็นหัวใหญ่จังซี่นี่นี่นี่มึงจิล่ะ มึงตั้งแต่หนูมันยังมากเนาะ
เดี๋ยวอัน
ยะ
นี่บ่สิว่าสีส่วน
นี่นี่นี่
สีส่วนโอรานเพิ่นมากลมาขุดนี่
ยะบ่แม่นว่าพญานายว่าเป็นยะยะยะมึงหัวมันยะ อันมันโน่นขึ้นยังไงนี่บ่แม่นยังไงนี่มามึง
ปาดพี่น้องเอ้ยหัวมันหัวมัน
หัวมันพญานายนี่ขาโจรตายเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ย
นะมึง เดี๋ยวสิให้บ่าวมึงสีมาถ่ายมึงอยู่ ว่า
นี่แม่นบ่ที่ว่าสิพาโอรานมาขุดแม่นบ่
พาโอลานมาโขดทั้งนี่ทั้งเก็บไปเลยเก็บไปเลยว่าปลูกใหญ่เบิดทงไห้ทงหน้า
เอ้า อีหยังนั่นหนูบ่
น้อยหนูที่มากินจังว่า
เอ้า โอรานโอราน หนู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 
ใส่อะไรบ่วงแล้วน่ะ
บ่
ก็ใส่ใส่บ่วงจากหลัง
พี่คนก็มีมัน
เทีย
โอ
นี่ห้าวข้าวเก็บเบเบเบได้ละหลังหนึ่ง
้
อันนี้ฮัม
ยายมันถืองูเด้อ บางหันนี่อดสาโอราน ใส่บ้องทาครับพี่น้อง
เพราะว่าสิเป็นริมทางหลวงพญานาคกับปลูกมันใส่ได้เดี๋ยวนี้
ได้ผลบัด
ได้เบิด
โอ้ย
เงาละหาโลสิบโล สิบเงาเศร้าเงาก็เป็นเงินแล้ว
เป็นเงินล้วนๆเลยครับนี่
แมนแมนแมน
โอ้เข่าทาแห้งว่ะ
เสียไปเสร็จแล้วครับย่ามันพอได้ขายเนาะ
อันเบ็ดเอามาใส่จากรางนั่นโอราน
เบ็ดกี่หลัง
เบ็ดจากรางนั่น
ไปอยู่
เย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาโซ่ให้แฟนครับมึงดูวิธีตาม
ไหนไหนเขาใส่เหยื่อยังไง เอาเอาบางทีเขามึงใส่อ๋อก่อนเงี้ย
มาพี่เอาพี่
แล้วทำไมไม่เสื่องเบ็ดด้วยนะ
ยังยัง
บูพูดไทยด้วยเสื่องเบ็ดด้วย
นี่ครับพี่น้อง บ่ได้มันหัวไปที่ครับ
บัว
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย
บ่ได้มันหูไปติครับเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ย
ในหน้ามันต้องมีปลาแล้วเนาะโอรานเนาะ
แม่น แน่บ่แม่นในนามีเสียงโอ๊บบ่
บ่ครับ
บ่
นามีเสียงอบอบท่าทางจะเขียดตะโร
โอ้
เกลียดตะโล
<laughs> มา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 เดี๋ยวเราติดตามชมมึงกันไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆมื้อนี้
โอ้ยจะมาใส่ทำไมข้างถนนดำใส่ในคนาโน่นปลามันจะมี
ถ้าปกติแล้ว บองนี้สิเป็นหนองสระแต่ว่าช่วงบางพายุบ้านเขานั้นน้ำน้ำยังบ่เต็มเลยเนาะ
บ่บ่บ่
บ่เต็มเลยครับ มาสองมือสองคืนเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย อยากหัวตัวบาดนี้
แม่น
ปลาเขาบ่มีนะครับลาบบ่เอาโหลดนี่มันลงนี่นี่
แม่น
เพราะว่า ฝนก็บ่ตกอยู่สองมือเลยเนาะ สอง
สามมือสามมือ
สามมือ
แม่น
นี่น้ำมันกำลังลงเลยครับพี่น้องนี่
แม่น
น้ำมันกำลังลงในสิบอกให้นี่ ถามบ่ลงนี่บ่ว้าย อยากหัวตัวครับพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนบ่นี่หกขนาดได้นี่พ่อใหญ่นาย ให้โอลานจัด
ฝีมือไผนี่
โอลาน
โว้ย อันไหนก็มีแต่โอลานเบิดตัวครับนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ข้าว
ให้โอลานมาจัดให้อยู่สองมือบ่ เปลี่ยนจางปางเลยครับ ห่วย
เอ้าปลาตัวโลครับผม ปลา
โอ้ ถ้าปกติแล้ว
ปลา
หมองนี่มันก็มีปลาอยู่แล้วครับนี่ เพราะว่า มันเป็นหนองสระครับอยู่นี่ แต่ว่ามันลวดใส่กันเบิดเลยครับวันนี้กับไฮหน้านี่ นี่ใส่ระเบิด เบิดเบิดแล้วบ่ ใส่ล่ะ เออเยอะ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  <laughs>
เลี้ยงยาแล้ว
อีหยังเลยอยู่หั่น โอ้
โอ้ยเบ็ดไทยไปแต่สมัยบางปีไรเนาะ
เดี๋ยวช่วงนี้ก็เบิ่งโอลานไปก่อนครับเพราะว่าเพิ่นผู้ใบเพิ่นบ่มักครับแบบนี้ เพิ่นมักขับรถอย่างเดียวตัวเพิ่นนั่น
ตัดใหม่ไปกัน
ครับกับตัดไม้แบงซั่น ช่วงนี้มันก็คือว่าแล้วเนาะมัน
มาพี่ บ่าวบางสีมาพี่
มันหน้าฝนเนาะรถรถมันก็บ่ทันมีงานแล้วครับ
บ่าว
เอ้าหม้องนี้ก็มีน้ำนำตัวนี้
ยัง
อู้ย
ตะกี้ไม่ไหนก็บ่มีหยังดอก กะขยันเฮ็ดขยันสร้างหูจะเก็บหูจะอ้อมเอา ก็เลย มือดีขึ้นดีเพิ่นจะขายที่บ่นี่ให้ ก็เลยจังได้ซื้อที่บ่นี่ จำนวนสี่ไร่
สี่ไร่ซื้อมาจากปีแล้วครับนี่
สี่ไร่ซื้อมาประมาณสิบห้าปี
สิบห้าปีตั้งแต่สมัยนั้นก็ประมาณ หลักแสนเนาะ
แสนสี่
โอ้แสนสี่ก็ถือว่า แพงอยู่ได้แหล้วเนาะ
มาตั้งแต่สมัยบ่ทันมีทางลาดยางเด้
อืม
บ่ทันมีทางลาดยางสมัยนั้น
เอ่อตั้งแต่สมัยนั้นพ่อใหญ่นายเราซื้อนี่ ถนนดำนี่ยังบ่มีเด้ครับนี่
ครับทางลาดยางนี่บ่มีเด้ครับ
ถนนดำบ่มีเลยครับนี่ สิบอกให้ก่อนนี่บ่มีเลยถนนดำนี่ ก็มีแต่ป่าเขาแล้วครับนี่
แม่นแม่นมีแต่ปลาเขาเป็นคลองน้อยๆเป็นคลองน้ำ
บาดนี้ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า เป็นไดเจริญเร็วบ่บาดนี้ มีฮอดถนนดำครับนี่
แต่ก่อนไฟฟ้านี่บ่มีนะครับนี่ไฟฟ้าแรงต่ำนี่ก็บ่มี
ไฟ ไฟฟ้าก็บ่มีว่าซั่นครับนี่
พ่อใหญ่เป็นคนออกมาอยู่กับหมู่เล่นในเขตนี่
เอ้ย
กับโอลานนี่โอลานเป็นคนนอนเฝ้าหน้าให้สมัยนั้น ดังไฟกล้องง่ายๆย่านพี่หลอก
อ่า ทางเส้นนี้เพิ่นก็ไป อำเภออุทุมพรครับนี่
แม่นอุทุมพรพุ่นละครับสอดสุรินทร์ไปได้เบิดปางกุงปางกู
แม่นครับ ไปอุทุมพรครับนี่
ครับกรุงเทพเฮาก็ไปได้ครับไปลัดไปเลย ทางดีครับทางดีมึงสินอนลงให้มึงนี่ ครับวิวดีแฮงเลยครับนี่ มึงนี่
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ
ปลอดภัยครับ
บรรยากาศยามแลงๆครับก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ทางมันงามครับนี่บ่าวมุงศรีไทยเพิ่น
อุ้ยเบิ่งทีละผม
ใครสนใจทีทางแถวนี้ก็มาหาซื้อหาจ้องเลยนะครับเด้อ
แล้วเดี๋ยว อันพ่อใหญ่นายซื้อฟังนี่พ่อพอได้ซื้อฟังนี่เพิ่มอีกครับนี่
แมนครับ
ฟังนี่เท่าไหร่ก่อนไล่ ไล่เครื่องเนี่ยเนาะ
ไล่เครื่องสามแสน
สามแสนแต่ว่าตัวนี้สิซื้อวางบ่จักปีเนาะ
แมนแมนซื้อได้ประมาณเจ็ดปี
อืมเพราะว่า ฟังนี่ก็โอ้ซื้อแต่สมัยเกือบยี่สิบปีแล้วครับนี่
แมน
แต่ว่าฟังนี่ประมาณ บ่กี่ปีบ้างซื้อนี่แม่นบ่
แมน
ซื้อเพิ่มครับซื้อเพิ่ม
ก็เลย
เอาโอลานเบ็ดพันเบิดบ่ โอเคเดี๋ยวว่าแต่เบ็ดเบิดไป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 
ไปใส่หยังหน้าเพิ่นมาใส่หน้าเฮากับพ่อละหาเอ้ย
ลานมาใส่พี่
ไม่เอาไม่เอาหน้าคนอื่นเราไม่ลุกล้ำ
เออ
เราจะใส่เฉพาะนาตัวเอง ไปใส่ทางโน้นเลย
เออไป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 เดี๋ยวกลับขึ้นไปทางคุณเฮา
นาคนอื่นเราไม่ลุกล้ำเราจะใส่เฉพาะนาตัวเอง ไม่ให้ใครเขาพูดเราได้ไงว่าเราไปลุกล้ำเขา
แมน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  ใส่หน้าเจ้าของ
ยกเด้อ อุ้ยกูมือนี้มีแต่รถแล้วหลายคัน
วาย คู่มือนี่อยากหัวตัวครับนี่
นี่พญานาคกำลังเริ่มถมเนาะ กำลังเริ่มถม
พญานายเพิ่นสิมีโครงการไว้แล้วนี่
พอดี แม่น ผู้ใดถมไว้เนี่ยสิมาเซาขายกาแฟพุ่นน่ะ
ถมทีไว้แล้วนี่ เออมันก็เหมาะแล้วครับพี่น้องเลย
ทางนี้ก็ว่าสิสร้างกันละที่แรกเขาสิเฮ็ด เพิ่นเพิ่นมายกเลิกว่าบ่บ่บ่มาแล้วว่าซั่นก็เลยพญานาคก็สะงักไว้ก่อน
เออ เดี๋ยวเลยพ่อไว้ซ้ำนี่ก่อน
ก็เลยพ่อไว้ส่ำนี้ก่อน
คันถ้าปกติก็สิถมเป็นพุ่นแล้วครับผม
แม่นแม่นแม่น ต่อไปอาจจะเป็นตลาดหรือวันรับซื้อมันสำปะหลังก็ได้ครับแถวนี้
โอ้
พญานาคมีโครงการถึงขนาดนั้น คาดว่าสิถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่
ว้าย อุ้ยจองไว้แล้วครับว่าซั่น
ขี้โมใหญ่ยังวะ โอ้ย
เอาบ่หลายดอกจักหกล้าน
แม่น
โอ้
มึงหน้าเขา
ว่าคันได้หกล้านก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ทั้งพญายใบกับไถ ไหลน้ำกลนกับทั้งแลนน้ำกลน
อย่างคักเลยว่าที
งาน
โอ้ยบ่น่าเชื่อเลยว่าจาก เฮ็ดได้สองแบบ ทั้งมันทั้งข้าวครับนี่
ครับ
คันว่ามันหน้าก็อยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนครับก็เก็บกู้ออกก็หว่านข้าวต่อเลยครับพี่น้องเอ้ย
ต่อไปกันมีเงินมีคำกว่าว่าจะเฮ็ดพุ่นละครับ ก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้า
ห่วยก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้าเฮ็ด อันใส่เงาอะล่างเลยบ่
พุ่นแล้วบัดสิกินก็ดึงหลอกไปให้พุ่นแล้วคนนั่งกินอยู่เทิง้
โอ ย
เฮ็ดแปลกๆเนาะ
เฮ็ดแปลกๆครับของแปลก
<laughs> เฮ็ดบันไดยางอ้อม
โอ้
ไปแหล้ว กินธรรมดาไม่ได้โลกไม่จำ
โอ้ยต้อง
ต้องแบบ
ต้องแปลกๆต้องแปลกๆได้จักหน่อยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้า แมน
โอ้
ธรรมดาไม่ได้โลกไม่จำมัน <laughs> ว่าไงโอราน โอราน
ปลาซิวบ่นี่เอ้า
โอ้ยปลาเข็งน้อยดิ
ปลาเค็งน้อย
ปลาเข็งน้อยแล้วตอดเหงื่อ ปอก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 
โอ้บรรยากาศดีหลายครับยามแลงๆครับพี่น้องเอ้ย
แมน
เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่
นี่ครับ
จากช่องบ่าวเมืองศรี
สัญลักษณ์
V สองครับพี่น้อง
ทางโค้งมาทางนี้จะเป็นป้ายนะครับป้ายบอกทางโค้งน้อยๆครับ สะท้อนแสงครับ
อู้บรรยากาศก็ดีครับขี่ตะเวนก็กำลังค่อยๆลงในจักหน่อยนี่
บรรยากาศยามแลงเนาะ
แมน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 ครับ
ทางภูสิงห์ขึ้นไปผมก็จะเป็นฝนตกตรงฝน
บางหันเนี่ยก็ไปเที่ยวส่องจอมาครับมืดฟ้ามืดฝนมาอย่างคักเลยครับทั้งสุรินทร์
ตลาดส่งจ้อมเมากะกำลังสิเริ่มดีขึ้นเด้อครับเด้อ
กำลังคึกคักกำลังคึกคัก
ครับครับใครต้องการอยากไปเที่ยวไปหยังไปพักผ่อน ไปหากินข้าวกินน้ำก็สบายสบายเลยครับเด้อทุกคนได้ฉีดบานฉีดยากันแล้วก็ตลาดพวกกะราบรื่นดีครับผม
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ